สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละนะคะ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง และ หกจุดสาม นะคะ ในหน้า สี่ และหน้า ห้า ค่ะ ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ เศษส่วนแท้คืออะไรนะคะ เศษส่วนแท้เขาบอกว่าเศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เราเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ แล้วเศษเกินล่ะ เศษเกินคืออะไร เศษเกินคือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าเศษเกินนะคะอ่ะมาดูตัวอย่าง พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ มีเศษส่วนอะไรบ้าง เศษสามส่วนสี่ เศษแปดส่วนแปด เศษเก้าส่วนแปด เศษสองส่วนสี่ เศษห้าส่วนสี่ เศษสิบสามส่วนสิบแปด เศษเจ็ดส่วนแปด เศษสิบห้าส่วนสิบสอง และเศษเจ็ดส่วนสี่อ่าเขาให้นำเศษส่วนที่เขากำหนดให้ต่อไปเนี้ยมาเขียนนะคะว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนแท้ และเศษส่วนใดเป็นเศษเกินนั่นเองนะคะอ่ะอย่างที่เรารู้นะคะว่าเศษส่วนแท้อ่ะเราจะมาเขียนเศษส่วนแท้ก่อน เศษส่วนแท้คืออะไร เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนอ่ะเรามาดูเลยค่ะว่าเศษส่วนไหนบ้างที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะจำนวนแรกคืออะไรคะอ่าเศษสามส่วนสี่นะคะจำนวนแรก ต่อไปมีอะไรอีกคะที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนอ่ะตัวไหนเขียนไปแล้วครูขีดทิ้งนะคะอ่ะต่อไปมีอะไรคะเศษสองส่วนสี่อ่ะตัดทิ้งไปนะคะเศษสิบสามส่วนสิบแปดนะคะเศษอะไรอีกคะเศษเจ็ดส่วนแปดอ่าและตัวสุดท้ายก็คืออะไรคะเศษเจ็ดส่วนสี่นะคะเพราะอะไร เพราะว่าเขียนได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ เพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเองนะคะอ่ะที่เหลือก็ต้องเป็นอะไรคะ ที่เหลือเป็นเศษเกิน เศษเกินก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนนั่นเองนะคะ เป็นอะไรคะ เหลืออะไร เศษแปดส่วนแปด เศษเก้าส่วนแปด เศษห้าส่วนสี่ และอะไรคะ เศษสิบห้าส่วนสิบสอง เพราะอะไร เพราะว่าตัวเศษ เท่ากับ หรือมากกว่า ตัวส่วนนั่นเองนะคะ นี่คือเศษส่วนแท้และเศษเกินนะคะจำง่ายๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูเขาให้ทำอะไร เขียนเครื่องหมายถูกนะคะในช่องสี่เหลี่ยมและระบายสีรูปเพื่อแสดงเศษส่วนนะคะ ข้อที่หนึ่งเศษห้าส่วนแปดอ่ะตอบก่อนว่าเศษห้าส่วนแปดเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินนะคะ เศษห้าส่วนแปดตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็คือเป็นเศษส่วนแท้นะคะ ทีนี้เรามาระบายสีเศษห้าส่วนแปด เศษห้าส่วนแปดความหมายคืออะไรคะ แบ่งเป็นแปดส่วนนะคะ และระบายสีไปทั้งหมดห้าส่วนนั่นเองนะคะอ่าห้าส่วนแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปข้อที่สองเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสองอ่าตัวบนมากกว่าอ่ะตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็ต้องเป็นเศษเกินนะคะ เป็นเศษเกิน ทีนี้เรามาระบายสีกัน ระบายสียังไง เป็นเศษเกินยี่สิบห้าส่วนเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสองก็คือระบายสีไปยี่สิบห้าส่วนอ่ะระบายสีไปยี่สิบห้าส่วน อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้หนึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยหนึ่งรูปเนี่ยเขาแบ่งเป็นสิบสองช่องสิบสองส่วน ก็ระบายไปนี่ได้สิบสองแล้วนะคะ ระบายอันนี้อีกอันนึงเป็นยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะคะ เป็นยี่สิบห้าส่วนแบบนี้นะคะ นี่คือเศษเกินนะคะ ต่อไปข้อสามเศษเก้าส่วนเก้าเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินคะอ่าอันนี้ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนก็ต้องเป็นเศษอะไรคะ เศษเกินนั่นเอง เศษเกินตัวเศษจะเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนนะคะ ทีนี้ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีเศษเก้าส่วนเก้าก็คือมีเก้าช่อง ระบายสีไปทั้งหมดเก้าช่องได้เลยนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะอ่ามาดูต่อไป อันนี้คือเศษส่วนแท้และเศษเกิน ต่อไปเป็นอะไรคะ ต่อไปเป็นจำนวนคละจำนวนคละเป็นยังไงอ่ามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาบอกว่ามีขนมสองชิ้น สองชิ้นคือสีเขียวนะคะ สีเขียวนี่ที่วงกลมนะคะ แล้วก็กับเศษหนึ่งส่วนสามชิ้นอ่าก็คือตัวล่างตัวนี้เศษหนึ่งส่วนสามชิ้นนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไร เขียนแทนด้วยอะไรคะ เวลาเขียน เขียนแทนด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสามชิ้น นะคะ ซึ่งสองเศษหนึ่งส่วนสามชิ้นก็คือเท่ากับสองบวกเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง นะคะ เราเรียกสองเศษหนึ่งส่วนสามนี้ว่าจำนวนคละนะคะ เวลาอ่านอ่านยังไง เขียนเป็นตัวหนังสือหรือคำอ่านของเราก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ นี่คือจำนวนคละ ที่มาดูสรุปกันนะคะ จำนวนคละคืออะไร จำนวนคละเป็นจำนวนที่เขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ จำนวนนับกับเศษส่วนแท้นะคะ เขียนในรูปเศษจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ เวลาอ่านก็คืออ่านจำนวนนับก่อนแล้วก็ค่อยอ่านเศษส่วนนะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน เขาให้ทำอะไร ข้อที่หนึ่ง เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสีอ่ะ อ่า จำนวนนับที่อยู่หน้าเศษส่วนของจำนวนคละเนี่ย ก็คือมันจะเป็นระบายเต็มๆไปเลย เต็มช่องไปเลยนะคะ ฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีระบายเต็มช่องไปหนึ่งรูป ฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งรูป และเศษส่วนอะไรมาดูรูปที่มันระบายไม่เต็มเนาะ ก็คือรูปฝั่งขวามือ อ่ะ อันนี้แบ่งเป็นสามส่วนและระบายสีไปสองส่วนก็จะได้เป็นสองส่วนสามนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ตัวหนังสือก็คืออ่านจำนวนนับก่อน หนึ่ง แล้วก็ เศษสอง ส่วนสามนะคะ นี่คือคำอ่านนะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อสอง ข้อสอง ระบายสีไปเต็มช่องเลยเนี่ยวงกลม ระบายสีไปทั้งหมดสี่วงกลมก็จะได้เป็นสี่นะคะ เศษอะไรมาดูรูปที่ห้า ระบายสีไปแค่สามส่วนนะคะ จากทั้งหมดสี่ส่วนก็คือเศษสามส่วนสี่อ่ะ อ่านจำนวนคละทั้งหมดนี้ก็คือ สี่ เศษสาม ส่วนสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองเขาให้เราระบายสีรูปแสดงจำนวนคละอ่ะเขาให้จำนวนคละเรามา ให้เราระบายสีให้เขานั่นเองนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะมันมีจำนวนนับอยู่ข้างหน้าเศษส่วนก็คือหนึ่งแสดงว่าจะต้องมีหนึ่งรูปที่ระบายสีไปเต็มๆช่องเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็ระบายไปเลย สี่เหลี่ยมนี้อ่าหนึ่ง นี่นะคะ ทีนี้เศษหนึ่งส่วนสี่ตัวข้างหลัง เศษส่วนข้างหลังนี้ เศษหนึ่งส่วนสี่คืออะไรคะ สี่เหลี่ยมนี้แบ่งออกเป็น สี่ส่วนแล้วระบายสีไปแค่หนึ่งส่วนนั่นเอง อ่า นี่ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ต่อไปข้อที่สอง สามเศษหนึ่งส่วนสอง สามข้างหน้า สามข้างหน้านี้ก็คืออะไรคะ ระบายวงกลมไปเต็มวงเลย นะคะ ระบายวงกลมไปเต็มวงเลย สามวง นะคะ อ่ะ ระบายให้สวยๆ สามวงนะคะ อ่ะได้สามแล้ว ทีนี้เศษหนึ่งส่วนสองคืออะไรคะ ก็คือการแบ่งวงกลมหนึ่งวงเนี่ยออกเป็นสองส่วน อ่ะครูแบ่งอย่างนี้ เสร็จแล้วครูก็จะระบายสีนะคะ ไปแค่หนึ่งส่วน เท่านั้นนะคะ ก็จะได้จำนวนคละสามเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด หกจุดสอง และ หกจุดสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกนิดนึงนะคะ เรื่องเศษส่วนแท้เศษเกินและจำนวนคละ นะคะอ่ะอันนี้ก็คือให้เราเขียนลงไปในแต่ละข้อว่าเศษส่วนในข้อใดเป็นเศษส่วนแท้เศษเกินหรือจำนวนคละนั่นเองนะคะอ่ะมาไล่เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เศษเก้าส่วนสิบสี่ มองเห็นไหมคะ เศษเก้าส่วนสิบสี่อ่ะตัวเศษเป็นยังไงคะ น้อยกว่าตัวส่วน ฉะนั้นข้อนี้เป็น เศษส่วนแท้แน่ๆนะคะ อันนี้คือเศษส่วนแท้นะคะ อ่าต่อไปข้อสอง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกอ่ามีจำนวนนับมาข้างหน้าเศษส่วนเราเรียกว่า จำนวน คละนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม สิบเจ็ด เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบ เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบก็คือ อะไรคะ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็คือเศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนแท้ อ่ะต่อไปข้อสี่ สามเศษหนึ่งส่วนหกอ่ะมีจำนวนนับ ปนเข้ามานะคะ มีจำนวนนับปนเข้ามา หน้าเศษส่วนก็คือ อันนี้เราเรียกว่าจำนวน คละนะคะอ่ะข้อสิบข้อห้าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบอ่ะตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราเรียกว่า เศษ เกินนะคะ เศษเกิน ข้อหกเศษหนึ่งส่วนสองตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเรียกว่า เศษ ส่วน แท้นะคะ เศษส่วนแท้ ข้อเจ็ด ตอบได้เลยค่ะ คืออะไรคะ จำนวน คละนะคะ ข้อแปดเศษสิบสองส่วนห้าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนคือ เศษเกิน มันเกินค่ะ มันเกินตัวส่วนไป เราเรียกเศษเกินนะคะ ข้อเก้า สิบห้าส่วนห้าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราเรียกว่าเศษ เกินเหมือนกันนะคะ ข้อสิบเศษสองส่วนสามตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเราเรียกว่า เศษ ส่วนแท้อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ อันนี้ครูให้ตัวอย่าง สิบ ข้อ เหลืออีก ยี่สิบ ข้อนะคะ เผื่อนักเรียนคนไหนอยากลองทำเองนะคะ นักเรียนทำได้เลยนะคะ เพื่อฝึกทักษะเพิ่มเติมเนาะ เห็นไหมคณิต ง่ายนิดเดียวนะคะอ่ะและเจอกันในแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ